สามสาม Seafood ร้านอาหารริมทะเลบางพระบรรยากาศดีวิวสวย ร้านอาหารสไตล์ครอบครัว เหมาะสำหรับพาทุกคนมากินข้าว อาหารอร่อยราคาดีดีๆเจ้า กินอาหารไปรับลมทะเลไป ชิลๆฟินๆกันไปเลยเจ้า น้องแก้มหอมชอบบรรยากาศดีดีๆชายหาดขาวสวย สะอาดเหมาะกับการพักผ่อนนั่งชมพระอาทิตย์ตกริมทะเล ที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยเจ้า สายเซลฟี่ต้องมาที่นี่เจ้า มาเก็บรูปพระอาทิตย์ตกที่ริมทะเล ก็จะได้รูปสวยๆ เก๋ๆ เหมือนที่น้องแก้มหอมถ่ายแบบอี้นะเจ้า ใครที่อยากมาร้านนี้ เดี๋ยวน้องแก้มหอมจะลงแผนที่ ไว้ใต้คอมเมนต์ฮื้อนะเจ้า อย่าลืมพาครอบครัวมาแวะร้านนี้นะเจ้า น้องแก้มหอมไปก่อนละเจ้า สวัสดีเจ้า